ต้องตำพริก มื้อนี้สิแกงเห็ดจ้า เห็ดต้มแล้วสองน้ำ มีผักอีตู่ อันนี้ผักไทรจ้ะผักไทรใหญ่ซื้อมาตั้งแต่ตลาดแล้วก็มีต้นหอม นี่แหละจ้ะมาเด้อผู้ใดอยากกินแกงเห็ด ใส่พริก เดือดแล้วเอาเห็ดใส่จ้ะ พากินแกงเห็ดจ้ะมื้อนี้ ช่างมาจ้ะเพิ่นมาเฮ็ดน้ำน้องต้องปิดน้ำบ่มีน้ำยี่สิบนาที จ้ะแกงเห็ด ใส่ปลาร้าจ้ะ ผงชูรสรสดี ผักใส่ขมขมจ้ะขมอำลำ ใส่เลยจ้ะ ผัก ใส่รวมกันไปเลยจ้ะมันสิอำลำอำลำพอดีจ้ะคันเราใส่ อันนี้ใส่นำ โอ้เอามาใส่อีกเดะนี่จ้ะค่อยสิแซ่บ โอ้มาเด้อจ้ะแซ่บเดะนี่ อือฮึสิพอดีพอดีอำลำ ใส่หลายๆค่อยสิแซ่บจ้ะ กินผักเอา ครึ่งหนึ่งเอาไว้ ช่างก็มาเฮ็ดน้ำมื้ออื่นเพิ่นสิมาใส่ประตูหน้าต่างให้ ซั้นเดะก็เลย <laughs> คิดว่าช่างเพิ่นสิบ่มาจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่มีน้ำยี่สิบนาทีเด้อก็เลยว่าเออบ่เป็นหยัง จ้ะ นี่ล่ะ หลังจากนั้นอันนี้ก็ใบแมงลักจ้ะผักอีตู่บ้านเรา เห็ดผึ้งมันสุกแล้วจ้ะเราเอาแค่ผักซื่อๆ เสร็จแล้วจ้ะ กินข้าวก่อนเด้อบัดนี้ อือฮึ เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้าขอบคุณค่ะนี่ล่ะจ้าแกงเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเนยจ้าคันเอามาเฮ็ดดีๆก็แซ่บคือกันจ้า ย้านช่างเหม็นกลิ่นปลาร้าเด้บาดนี้ อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าจ้า อันนี้ผักหนอก ผักหนอกหัวก็ปลูกจ้า ซื้อมาอ่าจากร้านผัก น้องเห็นก็เลยว่าเออลองเอามาเพาะเฉพาะผักหนอกกำลังขึ้น เอาไว้มาใส่กับส้มตำหรือว่าเอามาปั่นกินกับเคลประมาณนี้จ้ะ อืม งามเนาะ อันนี้น้องเอาออกจ้ะ เอามาตาก ปกติแล้วน้องสิมีอ่าถุงพลาสติกห่อตั้งแต่ว่าปีนี้น้องบ่ได้เฮ็ด อันนี้น้องปลูกผักใหม่จ้ะ ปลูกพริก อันนี้เพาะเองจากเม็ด เพาะเองจ้ะ เพราะว่าอยู่ร้านเขาสิบ่ขายแล้วจ้ะบักพริกหวาน น้องปลูกเองจากเม็ด แล้วก็ปลูก ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้บักเขือ บักเขือเป็นหน่วยแล้วเด้ มื้อนี้สิมาเก็บบักเขือเทศ บักเขือจ้ะ เห็นบ่ เป็นลูกแล้วนะ บักเขือ แอปเปิล หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ น้องปลูกหน่อไม้ฝรั่ง มันขึ้นอยู่ ตั้งแต่ว่าบ่ทันได้ได้กินให้มันแบบว่าให้มันขึ้นหลายๆเนาะ น้องเฮ็ดสวนบ่ทันได้เบิดจ้ะ อันนี้ก็ต้นเคลจ้ะ นี่ล่ะ กินได้จ้ะ เอาไปผัดแน่ เอาไปลวกแน่ เอาไปปั่นแน่ เหลือแค่นี้แหละ ก็สิมีแมงบ่ง เห็นแมงบ่งบ่ แมงบ่ง มันก็สิกินจ้ะ เพราะว่าอากาศ อากาศมันบ่ทันได้หนาวปานใด ปลูกง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวน้องสิเพาะอีก หลังจากนั้นก็สิเอามา นี่ล่ะ ปลูกผัก เคลียร์ผัก ใบบักกูดปีนี้เยอะจ้ะ ใบบักกูด ใบบักกูดหลายจ้ะ ได้อยู่ พอเก็บ อันนี้น้อง อ่า เพาะ เพาะจากเมล็ดจ้ะ ต้นมะเขือเทศ มีอยู่สองต้น แล้วก็มีมะเขือเทศลูกใหญ่ เดวิดเก็บไปแล้วสองหน่วย หลังจากนั้นก็มีเหลือแค่นี้จ้ะ มาเก็บเอา อันนั้นต้นผักอีตู ใบโหระพา ต้นมะฮุง น้องเพาะต้นมะฮุงจ้ะ นี่แหละต้นมะฮุง มะละกอจ้ะ น้องปลูกจากเม็ดจ้ะ ตั้งแต่ว่าเดี๋ยวรอลุ้นว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าต้นมะละกอ อ่า มีพี่เพื่อนบอกว่าให้ลองปลูกน้องก็เลยแบบว่าเออลองปลูก อันนี้ปลูกจากเม็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่น้องลองปลูกจากเม็ด อันนี้ผักอีตูดอกนี่ ผักอีตู อันนี้กะ ใบอ่าคุยช่ายจ้ะ ผักอีตู เฮ็ดไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ <laughs> เดวิดมาเก็บจ้ะจนจนเบิด สุกแล้วจ้านี่สุกแล้ว ปลอดสารพิษจ้า น้องทำเป็น ลองเบิงว่าถ้าปลูกปลูก บ่ได้ใส่สารเคมีมันเป็นจั่งใดก็ดีนะ เฮากินเฮาจะได้ปลอดภัยจ้ะบ่มีสารเคมี บ่มีหยังเลยไม่มีอะไรเจือปน ลูกใหญ่จ้ะ อืม บ่ นี่กำลังสุก ปล่อยให้มันสุกจ้ะ นี่ละ เทียมแพงแพงจ้ะกระเทียม โลละสามสิบเหรียญ โลหนึ่งหกร้อยบาทกระเทียม <laughs> เอาไปเท่าละสามอัน โอ้ขิง ขิงเอาไปแค่นี้พอขิง อะไรอีก ลูกพลัม เดิน เห็ดแพ็คหนึ่งจ้ะ หกเหรียญแพงเลย นี่พีชจ้ะอันนั้นแหละใช้ได้เลย
Peacharine เขาผสมอันนี้กับอันนี้จะทำอันนี้เก๋
หมายถึงว่าพันธุ์ใช่ไหมพันธุ์ผสมใช่ไหม
ผสมพีชกับเนคตารินเขาจะรู้ว่าชื่อว่า
อือฮึ
Peacharine
อ๋อโอเคแสดงว่าพันธุ์ไม่เหมือนกัน
อ่ามันไม่เหมือนกันผสม
อือฮึ โลละแปดเหรียญแล้วเด้
กำลัง อ่าโลละแบบ
เพราะว่ามันใกล้สิเบิดฤดูมันแล้วจ้ะ
Yeah.
นี่ หนึ่งอัน ต้องเอาสองอันจ้ะ ไปช้อปปิ้งต่อจ้ะอู้อันนี้ก็มีจ้ะแต่ว่าน้องบ่เอาลูกฟิกลูกละสองลูกละสองเหรียญลูกฟิกฝรั่ง องุ่นนิวซีแลนด์จ้ะ หนึ่งอันแล้วก็มีสีเขียวอีกอันหนึ่งจ้ะ อันนี้โอเคอยู่นะ นี่จ้ะ สองอันพอเอาอีกอันนึงก็ได้จ้ะ อันเล็กๆ นี่ได้แล้ว อันนี้เนาะ เล็กๆไป ฟักทองจ้ะ อันนี้ไก่ออร์แกนิกจ้ะสิบสิบหกเหรียญ แต่ว่าเอาไปเอาขาไก่จ้ะเอาไปทอด อร่อยนะน้องจะเอาไปแพ็คหนึ่งจ้ะ อันนี้หมู หมูบด แพ็คหนึ่ง หลังจากนั้นอันนี้สิบห้าเหรียญ อันนี้ฟรีแรงสิบห้าเหรียญถูกอยู่นะ อันนี้สิบแปดเหรียญ หมูแพงจ้ะ อันนี้เก้าเหรียญ ฟรีแรงเก้าเหรียญ
Yep.
เนี่ย
Okay.
อะไรอีก อ่าโอเคไข่ปะไข่ ต้องเช็คจ้ะไข่ ไข่โอเคอยู่นะ อันนี้ไข่ฟรีแรงแต่ว่ามันอยู่ข้างนอกอันนี้โอเคอยู่นะ
Mm-hmm.
นะ สองอันจ้ะ อะไรอีกแควค่าคุณมีหรือเปล่า อ๋อขนม
Just uh, yeah, yeah, yeah.
เนี่ยโอเค เอาไปทำทาโก้จ้ะ ไหนดูสิ น้องจะไปเฮ็ดน้ำขนมเส้นจ้ะทูน่า อะไรอีก
แฮม
แฮมยะแฮมแพ็ค
สบู่ล้างมือ
ยะก็
ยาสีฟัน
มาม่าให้เด็กน้อยจ้ะจูเลียมัก อีกแพ็คหนึ่ง อือฮึ ไปเดิน น้องไม่ค่อยเป็นระเบียบ ให้คนมีระเบียบทำ โซดา โอเคเนาะกลับบ้านก่อนจ้ะ บ๊ายบาย <laughs>